สวัสดีครับ อยู่กับผมนุรถไถมือสองครับวันนี้มี HINOMOTO E ยี่สิบสาม มานำเสนอครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์สองสูบ เพลาเดียวนะครับ หัวฉีดตรงนะฮะ หัวฉีดตรงด้วย หัวฉีดตรงคานกลมเพลาสลัก อันนี้เปิดไม่แพงครับ เปิด สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับผม สามหมื่นเก้าพัน เปิดราคาเบาๆไปเลย เล้าๆนะฮะ สีทำใหม่ทั้งคัน อ่ะเดี๋ยว พาไปชมรอบๆคันก่อน เดี๋ยว พาดูนี่ก่อน อ่านี่ แบตเตอรี่แบตใหม่นะครับ แบต สาม เค ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนเบาะให้ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ไดสตาร์ทให้ใหม่ สตาร์ทง่ายนะคันนี้ เครื่องฮะ อืม สามหมื่นเก้าครับ เปิดราคาเบาๆ เราๆถูกๆ เบาะใหม่นะ อ้าว ลอง เดี๋ยวลองระบบก่อน ยกหางวางหางก่อนเลย ยก อ้าววาง เดี๋ยวนะผมผมลองขึ้นก่อนแป๊บนึง วาง อ้าวยก วาง ยก วาง หางไวนะ อ่ะ ขอดูระบบไฟ ปั่นตัวหน่อย รถไล่นะครับ อ่ะ ปั่น อีกเกียร์หนึ่ง สอง อีกเกียร์หนึ่ง โอเค สามเกียร์ สามหมื่นเก้า ลองขับไปดูหน่อย สามหมื่นเก้าครับผม เปิดเบาๆ ราคาถูกๆ สนใจโทรหาเราครับ ศูนย์แปดสอง สองสามแปด แปดสี่สี่สาม ครับ เบิ้ลหน่อย เบิ้ลหน่อย เบิ้ลโชว์หน่อย อืม สามหมื่นเก้าฮะ ยางพาดูยาง ยางพอได้นะฮะ นี่ยางหลังมีแตกรายงานหน่อย ยางหลัง ยางยังใช้ได้อยู่นะครับ ท่านใดหาไปทำรุ่นข้าวโพดราคาไม่แพงครับ ใครหาไปทำรุ่นข้าวโพดราคาไม่แพง ดับเครื่องหน่อย อ่ะเดี๋ยวดับเครื่องสตาร์ทใหม่ อ่ะสตาร์ทใหม่หน่อย สตาร์ทง่ายนะฮะไดทำใหม่ อ่ะฝากด้วยครับกับ HINOMOTO E สองสาม สามหมื่นเก้าเท่านั้นเอาไปจอดหน้าร้านเลย อ่ะท่านใดสนใจโทรมาครับ ศูนย์แปดสอง สองสามแปด แปดสี่สี่สาม นุรถไถมือสองอะคันนี้เปิดถูกๆกันเลย สามหมื่นเก้าฮะเปิดให้ถูกๆ